สวัสดีท่านผู้ชม มา กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดมาแล้วพี่น้อง วันนี้ผัดผักกาดดอง ผัดไข่ นานๆจะทำได้ทีพี่น้อง กินกับข้าวต้มก็ดีกินกับข้าวสวยก็อร่อยพี่น้องไง เดี๋ยวใส่ไข่สักสี่ฟองสี่ใบ นี่ กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้อง ไม่ยากไม่ยากผัดผักกาดดองวันนี้ ตอกไข่ไว้สักสี่ใบพอ เดี๋ยวให้โอกระเทียมเหลืองก่อนพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็ต้มก็ดีกินข้าวสวยก็อร่อยพี่น้องผักกาดดองเนี่ย ผัดให้หอมเลยกระเทียม เจียวให้เหลืองกันไม่ได้ใช้มันฉีกมันกลีบกลีบกลีบมาล้างทีละกลีบนะพี่น้องแล้วบีบน้ำให้แห้งเลยแล้วก็มาซอย บีบให้แห้งเลยเนี่ย ล้างทีละกลีบละกลีบอย่าไปล้างเลยหัวบางทีทรายเซอร์มันติดอยู่ตามใบ กับข้าวง่ายๆวันนี้ กระเทียมเหลืองแล้วพี่น้องเลย ใช้ ใส่ผักกาดดองไปผัดเลย ผัดผักกาดให้หอมก่อนพี่น้อง ให้หอมให้นิ่มเลย ผักกาดหอมแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องผัดให้นิ่มผัดให้ผักกาดเขาเนี่ยหอมเลย ไม่ได้หอมแต่กระเทียมอย่างเดียวนะ เนี่ยจะใช้ใส่ไข่ไปเลยสี่ใบพี่น้องไข่ไก่บ้านตาชัยเนี่ยนะ ทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดปนๆกันเข้าไป กบๆไว้เงี้ยพี่น้อง เดี๋ยวให้ไข่มันแห้งก่อน แล้วค่อยมาดูกัน ตอนนี้จะใช้ก็จะปรุงเลย นี่รสดี นิดหน่อยพอ ผงชูรส น้ำตาลทรายนิดหน่อยพี่น้องอย่าไปใส่เยอะ ซีอิ๊วขาว เนี่ยไข่แห้งแล้ว อืม ไข่แห้งดีแล้วพี่น้อง อืมแห้งดีจังเลยพี่น้องเลย อืม อืม ได้แล้วล่ะมาใส่น้ำมันหอย ใช้ได้พี่น้องปิดไฟ มาเดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลยนี่ผัดผักกาดดองใส่ไข่ กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้นะง่ายๆเลยพี่น้องเลย กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ผัดผักกาดดองใส่ไข่กินก็ต้มก็ดีกินข้าวสวยก็อร่อยพี่น้องเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆเดี๋ยวจะใช้ใส่จานเนี่ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผัดผักกาดดองใส่ไข่ กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ง่ายไหม กินข้าวต้มก็ดีพี่น้องกินข้าวสวยก็โอ้โหอร่อยมาก ผัดร้อนๆนี่ข้าวสวย ข้าวต้มได้หมดพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เป็นกำลังใจใจให้ตาชัย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตาชัยกันนี้นะคอมเมนต์ พูดคุยกับตาชัยได้นะพี่น้อง วันนี้กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดี